ก็ประมาณนั้น ใช่ไหมคะ อันนี้เพื่อนๆเห็นเขาสิบสองคนเพื่อนๆช่วงนี้ทำอะไรกันบ้างคะเพื่อนๆ เขาไลฟ์ครั้งแรกนะ เขาก็ยังไม่มีความรู้ในด้านการไลฟ์สด เอ่อ จะตอบอะไรยังไง แชทยังไง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่มีการโต้ตอบจากหนูเล็กเลยนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นคนชอบเมาท์มอยซอยแปดเนาะ ก็จะมาเมาท์กันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง อันนี้ถ้าน้ำลายเริ่มแห้งนะคะ ก็จะ ก็จะลงไลฟ์แล้วกันเนาะ แต่ตอนนี้ก็เมาท์ไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือนั่งทำงานคนเดียวก็เกิดอาการเหงาๆเงียบๆเนาะ ก็เลยแบบมาเย็บผ้าให้เพื่อนๆดูกัน เพื่อนๆว่างๆก็แวะทักทายกันได้นะคะ อาจจะไม่ได้โต้ตอบอะไร แต่ก็นั่งเมาให้ฟังได้ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินเส้น อันนี้จะทำเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ เห็นว่าเด็กๆช่วงนี้ back to school ก็ทำเป็นกระเป๋าดินสอได้ ขอบคุณนะคะที่แวะมา ก็คงจะเห็นว่า เอ่อ เป็นการเย็บผ้าที่อาจจะยังดูไม่มีสาระ แต่ก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณที่แวะมาค่ะ ก็จริงๆแล้วก็เหงาแหละค่ะ เรื่องของเรื่องเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจเงียบเหงา ช่วงนี้หน้าร้านก็เงียบมากนะคะ เอ่อ จากสิบกว่าคนตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสาม สามคนนะคะ สองคน ก็ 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 ก็ดีใจค่ะ <laughs> ก็ดีกว่าไม่มีใครดูนะคะ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจว่า เอ่อ จะมีพี่ๆแวะมาดูนะคะ ตอนนี้ที่นั่งฟังก็คือมีพี่แจ็คเดอะโกสนะคะ นั่งฟังเป็นเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วก็สนุกสนานมากเลย ตอนนี้เราเดินเส้นนะคะ ขีดเอาไว้แบบ ขีดเอาไว้เลยว่าเป็นเส้นที่หนึ่ง ที่สอง อันนี้อาจจะนิดนึง แล้วมีเผื่อตรงนี้ขึ้นมาอีกนะคะ ตอนนี้ก็คือว่า หก นาทีแล้วเหรอ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยเนาะ เดี๋ยวหนูเล็กทำเสร็จอะไรเรียบร้อยอะ ก็เดี๋ยวจะลองไปดู เช็คดูอีกทีว่า นี้ไลฟ์สดหรือยังอะไรประมาณนี้เนาะ อืม อืม เขาต้องมีแชตโต้ตอบกันกลับไปกลับมาด้วยใช่ไหมคะ? อืม ก็เพิ่ง ช่องนี้ยังไม่ได้เติบโตอะไรนะคะ เป็นช่องเกี่ยวกับ handmade ก็คือสินค้าที่ทำด้วยมือ ส่วนมากก็ทำด้วยใจนี่แหละค่ะ แล้วสินค้าที่ร้านก็จะเป็นแนวประมาณว่า
ยี่สิบสามนาฬิกากับอีกประมาณห้าสิบแปดนาทีครับ
เอ่อ
เดินทางเข้าสู่ช่วงที่สองกับ
เขาเรียกว่าอะไรอะมีชิ้นเดียว
The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
มีแบบเดียวในโลกค่ะ ไม่
ยังอยู่กับพวกเราทีมงาน The Ghost Radio ครับนำทีมโดยผมแจ็ค
ไม่ทำซ้ำ ก็คือ
The Ghost
อาจจะเป็นแนว
น้ำขิง The Ghost
เขาเรียกว่าใบเดิม
แล้วก็น้องเล็ก The Ghost ครับ
กระเป๋าดินสอใบเดิมแต่ว่า
ค่ำคืนของวันอาทิตย์
สีสันและรูปแบบอะ
ที่สิบเก้ามิถุนายน
มันก็จะไม่มี ไม่มีซ้ำกันค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าสู่วันใหม่ครับกำลังจะเข้าสู่วันจันทร์ที่
นี้เราเดินเส้นมาจนถึงประมาณนี้แล้วนะคะ
สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเช้าวันจันทร์นี้ เก้าโมงเช้าที่วัดลาดพร้าวนะครับ
ตรงนี้เราก็ ดูนิดนึงไม่ให้เขา
ทีมงานภาพยนตร์เรื่องข้างบ้าน ภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจ
นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
มาจากเรื่องเล่าใน The Ghost Radio ของคุณหนวดนะครับ จะไปทำบุญ
หนูเล็กโต้ตอบไม่เป็นนะคะ <chuckles>
บริจาคหีบศพ ให้กับทางวัดลาดพร้าวทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบหีบด้วยกัน มีผมไป มีทางผู้บริหารไป มีท่านประธานโจ๊กไป แล้วก็มีนักแสดงนำทั้งสามท่านครับ และเป็นกรรมการ
อืม เขาทำอะไรกันได้บ้าง
เช้านี้ที่วัดลาดพร้าวใครสะดวกก็ไปเจอไป
อืม
เก้าโมงเช้าครับ ไปร่วมบุญกันนะครับ ช่วงที่สองนี้ขอบคุณด้วยสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ ขอบคุณด้วยกับอาหารแมวและอาหารสุนัขคานิว่า ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ครับ มีจัดโปรฉ่ำกระหน่ำช็อป เมื่อซื้อครบตามเงื่อนไขรับทันทีของพรีเมียมสุดพิเศษ สามารถหาซื้อที่ร้านเพทช็อปหรือว่าช่องทางออนไลน์ครับ ติดตามรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมได้ทางเพจคานิว่าเพทฟู้ดครับ ขอบคุณด้วยกับกังนำคลินิก เลเซอร์กำจัดขนถาวรลดหนังไก่ดูแลรับแลเท้า
อืมเกิด